คิด Content ไม่ออกทำยังไงดี หลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหาแบบนี้นะคะพอเราทำคลิปไปสักพักหนึ่งทำไประยะหนึ่งแล้วอะค่ะมันจะมีความรู้สึกตันค่ะว่าจะเอา Content อะไรมาทำต่อไปดีนะคะแล้วคลิปนี้นะคะจอยก็จะมาบอกคุณค่ะว่าเราจะหาแรงบันดาลใจเนาะในการทำ Content ได้ยังไงค่ะสำหรับในส่วนของจอยเนาะวันนี้จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของจอยโดยตรงเลยนะคะว่าจอยคิด Content ยังไงเนาะข้อที่หนึ่งเลยนะที่จอยทำนะคะก็คือการที่เราฟังเยอะๆอ่านเยอะๆดูเยอะๆค่ะนั่นก็คือจอยจะชอบดูคลิปเนาะดูคลิปจากโค้ชคนนั้นโค้ชคนนี้หลายๆคนนะหลายๆท่านนะคะหรือว่าอ่านค่ะเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ Google เลยค่ะอ่านบทความที่เราสนใจค่ะแล้วเราก็จะได้ไอเดียจากสิ่งนั้นเนาะหรือว่าฟังพอดแคสต์อะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะได้ get ไอเดียมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะวิธีที่สองที่จอยใช้นะคะก็คือ search ใน Google เลยนะคะในหัวข้อแบบกว้างๆที่เราแบบเรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่แบบนี้ค่ะสมมุติคุณกำลังทำเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจเนาะคุณก็พิมพ์เลยค่ะการสร้างแรงบันดาลใจเข้าไปใน Google เลยค่ะมันก็จะมีแบบหัวข้อมีวิมีวิธีการมีแบบเว็บไซต์อะไรต่างๆขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะเราก็ไปเลือกดูเลือกอ่านเลยค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเอานั่นแหละค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นแนวคิดให้เราทำ Content ที่เป็นแบบของเราเองนะคะส่วนต่อมานะคะวิธีที่สามที่จอยใช้เนาะก็คือว่าเวลาที่เราไปไหนหรือไปอ่านอะไรไปเห็นป้ายอะไรก็แล้วแต่อะค่ะแล้วมันมีหัวข้อที่มันแบบน่าสนใจดึงดูดใจหรือว่าเป็นคำโฆษณาที่เขียนแล้วดึงดูดเราดูอ่านแล้วมันน่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะให้จดเอาไว้ค่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงก็ได้ค่ะแต่ว่าเราอาจจะใช้วิธีการเขียน Content แบบนั้นนะคะวิธีการใช้ประโยคเรียงประโยคแบบเขาอะค่ะมาเป็นแนวทางให้กับเราก็ได้ค่ะข้อต่อมาเนาะวิธีที่สี่ที่จอยใช้นะคะก็คือมาจากคนที่ติดตามเพจเรานั่นเองค่ะคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปของเรามาคุยกับเราในไลฟ์สดนะคะที่เขาจะมีคำถามมาถามเราอะค่ะอันนั้นแหละค่ะคือแหล่งข้อมูลแหล่ง Content ที่ดีที่สุดเลยค่ะเวลาที่เขาถามอะไรเรามานะคะเราสามารถที่จะนำเรื่องนั้นๆนะคะมาทำเป็น Content ได้เลยมันก็จะตรงใจคนดูด้วยค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะจอยก็ฝากวิธีการหา Content ในแบบของจอยเอาไว้เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะบ๊ายบายค่ะ